ผมก็อยากจะถามคุณว่าอ่ะคู่จิ้นก็อยู่ส่วนคู่จิ้นตอนนี้ผมอยากจะถามว่าคุณปายเนี่ยคุณปายปายโอริโอเนี่ยคุณมีแฟนหรือยังครับผม
อ๋อมีแฟนหรือยังใช่ไหมครับ ก็ถ้าผมพูดไปจะเป็นการโปรโมทเพลงผมไปด้วยหรือเปล่าครับ
อ๋อ
อ่า
อ๋อเพลงอ๋อเพลงที่ออกนิตยสารเมื่อวานเนี่ยหนูอยากจะเป็นสาวแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ ไม่ใช่ครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังโสดอยู่ครับ
อ๋อยังโสดนะครับคุณปายยังโสดนะครับ
อ่ะเดี๋ยวแล้วแล้วคู่จิ้นเราล่ะนุกธนดลน่ะ นุกธนดล
คุณ ถามว่าคู่จิ้นโสดใช่ไหมครับ
หมายถึงว่าเราเราว่าโสดอยู่แต่นุกธนดลเนี่ยมองในสถานะไหน
อ่ะมองในสถานะไหน
อันนี้พิธีกรร่วม
ผมพี่ปุยผมพี่ปุยครับ
อ๋อเหรอ
ผมพี่ปุยครับ
อ๋อลืมลืมลืม
นี่แสดงว่าน้องน้องปายตื่นเต้นมากเพราะว่าตั้งแต่สัมภาษณ์ในรายการนี้มาน้องปายมองพี่ปุยตลอดเวลาเลย
ใช่ ใช่ครับ ช่วงนี้น้องปายอาจจะสับสนเดินทางไปสัมภาษณ์หลายรายการนะครับกว่าจะมาถึงรายการเราก็เรียกว่าเจียดเวลาเล็กๆมาให้เรานะครับให้เอฟ
ใช่ อาจจะสับสนใช่ครับ อ่า เจเวลา ใช่ คือ
ซี ได้ฟินกัน
คือหาคิวยากมากนะครับน้องปายใช่
หาคิวยากมากนุก ธนดลเนี่ยกับป๊ายปายโอริโอ
ครับ
ยากมากพี่สิงห์ก็ไม่รับสายไม่กด
ใช่
เจ้าของค่ายอันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเป็นคำถามสุดท้ายของ
ครับผม อ่าคำถามสุดท้ายจากจากพี่แปง
รายการเสี่ยแปงโชว์นะครับ
อ่าเสียแบงโชว์
ก็เป็นคำถามอาจจะตรงประเด็นมากนะครับน้องปายนะครับ
ครับ
คำถามเป็นคำถามสุดท้ายนะครับรายการนี้ก็คือเพื่อให้หายความสงสัยในตัวน้องปายนะครับด้วยหลายคน
ครับผม
เอฟ ซี ที่เขาสงสัยเนี่ยว่าจริงๆแล้วบุคลิกน้องปายเป็นทอมเนี่ยหรือว่าที่เขาเห็นเนี่ยภายใต้จิตใจลึกๆแล้วเนี่ย เราชอบ ฟังดีๆนะ ผู้ชายหรือผู้หญิงผมมีบททดสอบนั้นนะครับ ที่จะให้น้องปายตัดสินนะครับ เชิญ
อันนี้คือทีเด็ดของรายการของเราเลยนะฮะมา
เชิญครับเชิญ ซาวมาซาวมา อันนี้ออกไป อ่ะเข้ามาก่อนครับด้านหน้า
อ่ะมาด้านหน้ามาด้านหน้านะฮะมา
อ่ะด้านหน้าครับให้ผู้หญิงเข้ามาก่อนครับ
มา
เราต้อง
เป็นพิธีกรนี่คือไม่ใช่นุกใช่ไหมโอเค
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
อ่าป่าเชิญเชิญ
เข้ามาครับเข้ามา ก็เป็นบททดสอบนะครับที่ให้พวกเรานะครับได้หายความสงสัยนะ
ครับผม
เป็น ผู้ชายนะครับสองท่านแล้วก็ผู้หญิงสองท่านนะครับ
ครับ
เดินไปตรงนั้นนะครับแล้วก็หันหน้ามาให้น้องปายเลือกก่อนจะเดินไปก็ลองทักทาย เอฟ ซี นะครับด้านหน้านิดนึงแล้วก็หันมาให้น้องปายเลือกนะครับ ว่าจริงๆแล้วที่เราสงสัยกันนี้คือยังไงนะครับน้องปายพร้อมเนาะ
ให้ผมเลือกหนึ่งคนเหรอครับ
ให้ให้ให้คุณเลือกครับ
ให้เลือกใครก็ได้เหรอครับ
ก็
อือหือ
แต่แต่แต่
คุณพิธีกรอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ
แต่ถ้ามองในในในมุมนุกธนดลนะ ผมผมคิดว่าถ้าถ้ามองในมุมของของคู่จิ้นเขานะ
ใช่
ผมคิดว่าเขาจะไม่เลือกใครเลยจริงๆถ้าคุณปายเนี่ยสมมติสมมตินะสมมติถ้าคุณปายเขาเลือกใครสักคนอ่ะคุณนุกจะคุณนุกธนดลเขาจะไม่พูดกับคุณปายเลย
จริงเหรอ โอเค
อันอันนี้อันนี้ผมผมผมเดาเอา
อ๋อ ถ้าผมเลือกใครสักคนคุณนุ๊กเขาจะไม่พูดเลยเหรอครับพี่ปุ้ย
ใช่ครับอันอันนี้อันนี้ในในในมุมพี่ปุ้ยนะพี่ปุ้ยเคยฝ่ายเคยเคยเคยผ่านมาไง
อ่าอ่า
ก็ก็ย้ำนะ
ทำอะไร
ถ้า ถ้าถ้าถ้าน้องปายเลือก ทั้งสี่คนเนี่ยเลือกใครสักคนอ่ะ พี่ปุ้ยว่าคุณนุกเขาอาจจะไม่คุยกับน้องปายเลยนะ
เฮ้ย ถ้าถ้าถ้า
ถึงเวลาเลือกครับ
ถ้าผมเลือกผู้ชายแล้วพี่ปุ้ยเขาจะคุยกับผมไหมครับ เฮ้ยไม่ใช่
อะไรนะ
ถ้าผมเลือกผู้ชายแล้วแล้วพี่นุ๊กเขาจะคุยกับผมหรือเปล่าครับ
เลือก เลือกเลือกได้หนึ่งคนครับน้องปายปายครับผม
พี่นุกอาจจะโกรธเลยก็ได้นะ
อ๋ออาจจะโกรธเลยเหรอ อืมแล้วถ้าเรื่องผู้หญิงไม่โกรธใช่ไหมเรื่องผู้หญิงไม่โกรธ
ก็อย่างที่พี่พี่ปุยบอกพี่ปุยสันนิษฐานว่า พี่ปุยคิดอ่านุกธนดลเขาอาจจะคิดว่า คุณปายปายเนี่ย เขาอาจจะไม่เลือกใครเลย
อ๋
ถ้าเลือก
เขา
อ
ก็
เลือกใครก็จะเป็นอะไรของเขา เราเป็นพิธีกรต้องนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ถ้า
อาถึง ไม่ไม่เราเป็นพิธีกรต้องพูดในเชิงที่จะต้องเชิงบวกไป
ถ้าเลือกมันก็จะได้เล่นต่อไงมันก็
ให้เขาเลือกครับให้เขาเลือกอ่ะถึงเวลาเลือกครับน้องปายปายเลือกได้เลยครับผม
ไหนลองยิ้มให้ดูหน่อยได้ไหมครับทั้งสี่คน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผม ถ้าเลือกผู้ชายคือเขาเขาจะโกรธมากใช่ไหมครับพี่ปุ๋ย
ครับ
อ่าพี่แปงครับผมเลือกได้แล้ว
โอเคครับ เลือกเลยครับเราจะได้ปิดรายการนะครับผม
ผมเลือกพี่คนแรกครับ
เดินออกมาครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่พวกเราสงสัยมานานนะครับก็คือ น้องปายปายนะครับตัดสินใจเลือกนะครับ
หน้าตาพี่เขาเนี่ยหน้าคุ้นๆมากเลยครับผมก็เลยผมก็เลยเลือกคนนี้ครับ
ใช่ไหม โอเคครับก็ชัดเจนนะครับ
ก็อยากให้น้องปายดูดีๆนะ อันนี้พูดจริงๆนะ
ก็เดี๋ยวรายการของเรานะครับ
มัน เดี๋ยว มันจะได้เล่นต่อไง มันไม่ได้ไง
อ่ะ จบรายการครับน้อง
ฮะ
จบรายการครับส่งต่อ
จบรายการแล้วครับ
โอเคนะครับก็รายการเราก็เสี่ยแปงโชว์นะครับก็จะมีรายการดีๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับเรื่อยๆนะฮะวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับ สองสาว สองหนุ่มนะครับที่มาร่วมสนุกสนานนะครับน้องไปไปเชิญห้องอแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นมานะครับผม
ผมเลือกด้วยได้ไหม
ไม่ได้ การประชดไม่ดีพี่
อ่ะถ้าผมเลือกด้วยนะผมเลือกทั้งสองคนเลยเนี่ยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไปเลือกเวทีอื่นเวทีนี้ไม่ให้เลือก โอเคครับขอบพระคุณทั้งสี่ท่านนะครับที่มาร่วมสนุกแล้วก็รวมถึงน้องปายปายนะฮะเชิญที่ห้องแต่งตัว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อนนะครับ เดี๋ยวทีมงานเก็บอุปกรณ์ด้วยนะครับทีมงาน ทีมงาน ก็นะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับจากรายการ
อะไรของพี่เนี่ย มันไม่มีนัดกันแบบนี้ไง
เสี่ยแปงโชว์นะครับ ต่อไปนะครับผมมอบเวทีนี้นะครับให้กับพิธีกรร่วมของผมในการนำเสนอความสนุกสนานต่อไปนะครับ
ครับ
ยกเวทีนี้ให้กับเขาเลยครับผมลุย
ผม พี่แปง พี่แปงมันจะได้เล่นต่อไง ไม่เคยนัดแนะเห็นไหม แล้วไปบอกเขาเลยนะเขาไม่จะนอนน้ำใจเพื่อนเขาเลยเนี่ย อะไรนะ เพลงอะไรล่ะ ไม่คือ กระซับ